จากครั้งที่แล้วได้นำเสนอการเข้าสู่ระบบมาตรฐานแรงงานไทย มรท แปดพันหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับพื้นฐานไปแล้ว สำหรับครั้งนี้จะนำเสนอการเข้าสู่ระบบมาตรฐานแรงงานไทย มรท แปดพันหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับสมบูรณ์ มาตรฐานแรงงานไทย มรท แปดพันหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นมาตรฐานในการบริหารจัดการแรงงานที่ยึดหลักตามกฎหมายแรงงานมาตรฐานสากล มีจริยธรรม เคารพสิทธิมนุษยชน โปร่งใส และมีความรับผิดชอบทางสังคม ซึ่งประกอบไปด้วย ระบบการจัดการแรงงาน สิทธิแรงงาน และการคุ้มครองแรงงาน ซึ่งผู้ประกอบกิจการที่ปฏิบัติตามมาตรฐานจะได้รับประโยชน์ดังนี้ การยอมรับในสินค้าและบริการ แรงงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ประเทศมีภาพลักษณ์ที่ดี มีความสามารถในการแข่งขันทางการค้าอย่างยั่งยืน ระบบการประเมินและการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย มีสองระบบ ได้แก่ หนึ่ง ระบบการประกาศแสดงตนเอง เป็นการประเมินด้วยตัวเอง ไม่มีการประเมินจากบุคคลภายนอก โดยได้รับการประกาศรายชื่อ บนเว็บไซต์ของสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน สอง ระบบการตรวจประเมินเพื่อการรับรอง เป็นการประเมินโดยหน่วยตรวจ เรียกว่า Inspection Body หรือหน่วยรับรอง เรียกว่า Certification Body ถ้าปฏิบัติสอดคล้องตามข้อกำหนด จะได้รับการรับรอง และสามารถนำใบรับรองไปแสดงต่อคู่ค้าได้ ระดับและอายุการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย ปัจจุบันมี สาม ระดับ ได้แก่ ระดับพื้นฐาน ระดับสมบูรณ์ และระดับสมบูรณ์สูงสุด สำหรับระดับสมบูรณ์จะแบ่งเป็น สอง ระดับได้แก่ หนึ่ง ระดับสมบูรณ์ เป็นการรับรององค์กรที่ได้ปฏิบัติต่อแรงงาน สอดคล้องกับข้อกำหนดของมาตรฐานแรงงานไทยทุกข้อ ซึ่งจะต้องมีชั่วโมงการทำงานล่วงเวลา การทำงานล่วงเวลาในวันหยุด และการทำงานในวันหยุด ไม่เกิน สามสิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยมีอายุการรับรอง สาม ปี สอง ระดับสมบูรณ์สูงสุด เป็นการรับรององค์กรที่ได้ปฏิบัติต่อแรงงาน สอดคล้องกับข้อกำหนดของมาตรฐานแรงงานไทยทุกข้อ ซึ่งจะต้องมีชั่วโมงการทำงานล่วงเวลา การทำงานล่วงเวลาในวันหยุด และการทำงานในวันหยุด ไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยมีอายุการรับรอง สาม ปี ผู้ที่สนใจจะทำมาตรฐานแรงงานไทย ติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทุกจังหวัด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กรุงเทพมหานคร พื้นที่ หนึ่งถึงสิบ สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ดังนี้ มาตรฐานแรงงานไทย ยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงาน สร้างความเชื่อมั่น และเพิ่มโอกาสทางการค้า